ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่คลิปติวฟรีของทีมงานบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ค่ะ และวันนี้นะคะคือ EP ที่ 25 นั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ feedback มาก ๆ เลยนะคะ ที่น้องๆนะคะได้ติชมกันเข้ามานะคะว่าน้องๆเนี่ยอยากจะให้รายการของเรานะคะ ปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้าง เราสัญญานะคะว่าจะนำทุกข้อติชมทุก feedback ของน้องๆนะคะ มาพัฒนาปรับปรุง เพราะว่าเรารักในงานสอนเรารักในงานติวนะคะ และเราจะทำให้ถูกใจผู้ชมทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ เวลาผ่านไปไวมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ให้การสนับสนุนเรา ขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกยอดติดตามนะคะ พวกเรามีกำลังใจอย่างมาก ๆ เลยค่ะ ที่จะสร้างสรรค์คลิปนะคะ ให้ไปจนถึง EP ที่ 100 กันไปเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนนะคะอยากรู้แล้วว่าวันนี้นะคะจะเป็นยังไง ก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการเซียนความรู้นะคะ by ครูปิ่นจากบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์เช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มด้วยเรื่องของ cardinal นะคะ and ordinal numbers นะคะ ซึ่ง มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะคะของการนับแล้วก็ลำดับของตัวเลขนะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีการเขียนไม่เหมือนกันนะคะ ในส่วนของ cardinal numbers นะคะ cardinal เนี่ยมันมาจากคำว่า counting นะคะ counting ที่แปลว่าการนับนะคะ ดังนั้นเนี่ย cardinal numbers นะคะจะเป็นเลขที่เกิดจากการนับ เช่น 1 2 3 4 5 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในส่วนของ ordinal นะคะจะมาจากคำว่า order ที่แปลว่าลำดับ ดังนั้น ordinal numbers นะคะก็จะหมายถึงตัวเลขที่เป็นลำดับค่ะ เช่นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 อย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่ะถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยดีกว่า โจทย์นะคะบอกว่า there are blank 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 chickens in the basket นะคะ there are แปลว่ามีเราเรียนเรื่อง there is there are กันไปแล้วนะchickens นะคะในที่นี้ก็คือไก่หลายตัวนะคะ เติม s ด้วย in the basket basket แปลว่า ตะกร้า ตะกร้า ตะกร้านะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะสื่อให้ถึงว่ามีไก่จำนวนเท่าไหร่เนี่ยนะคะ หลายตัวเลยอยู่ในตะกร้า ดังนั้นค่ะ เนื่องจากว่า chicken เนาะมันสามารถนับได้ค่ะ มันเป็นจำนวนนับมันนับได้นะ มันไม่ใช่ลำดับที่เราจะใช้ cardinal number ค่ะ ดังนั้นเราควรจะใช้ข้อไหนดีระหว่างข้อ 1 15 15อ้าว 15 ข้อที่ 2 15 ข้อที่ 3 the 15th นะคะ และข้อที่ 4 ค่ะ the 15th นะคะ เวลาที่เราเจอ th ด้านหลังนะคะ ให้เราอ่านออกเสียงเอาลิ้นออกมาแตะตรงฟันนิดนึง อย่างนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่เป็น ordinal number นะคะ เขาจะไม่ได้เขียนต่างจาก cardinal number เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นลำดับที่10 นะคะ 10 10 ในที่นี้นะคะจะเป็น cardinal number ครูปิ่นย่อตัว C นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนให้มันเป็น ordinal number ครูปิ่นย่อด้วยตัว O เราแค่เติม th ลงไป แค่นี้ค่ะ มันก็จะกลายเป็น ordinal number แล้ว ดังนั้นนะคะ ในที่นี้เนี่ยเขาจะบอกว่ามีไก่ 15 ตัว ซึ่งเราจะต้องใช้ cardinal number เนื่องจากมันสามารถนับได้ค่ะว่ามันมี 1 2 3 4 5 มันไม่ใช่ลำดับที่ ดังนั้นเนี่ยข้อ 3 กับข้อ 4 ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ เนื่องจากเขาเติม th เป็นส่วนของ ordinal ค่ะ เราไม่ใช้ ordinal นะ อ้าว ดังนั้นค่ะ เหลืออยู่ 2 ข้อ ข้อ 1 หรือข้อ 2 นี้คะ 15 การเป็น 15 ของ cardinal numbers คือข้อไหนคะ ให้เวลา 3 วิค่ะ 1 2 3 ตอบข้อ 2 ค่ะ 15 นะคะ ไม่ใช่ 15 นะจ๊ะเด็กๆ ค่ะ มาดูข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ถามว่า the office is on blank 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 floor นะคะ the office ในที่นี้นะคะ แปลว่าสำนักงาน เขาบอกว่าสำนักงานเนี่ยอยู่บนชั้นนะคะ floor ในที่นี้นะ แทนคำว่าชั้นนะคะ อยู่บนชั้นที่เท่าไหร่นะคะ มาดู choice กัน 1 10 ข้อที่ 2 the 10 ข้อที่ 3 tenth และข้อที่ 4 the tenth นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะสื่อความหมายว่าออฟฟิศเนี่ยอยู่บนชั้นที่ 10 นะ ดังนั้นค่ะคำว่าชั้นที่นะคะ เป็นการบอกลำดับนะ เราจึงจะใช้ ordinal numbers นะคะ ข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 เนี่ยตัดทิ้งเลย เนื่องจากว่าเป็น cardinal number ค่ะนะ ไม่ใช่จำนวนลำดับที่เป็นจำนวนนับ จึงมีข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ค่ะ เนื่องจากเขาเติม th นะคะ การเติม th อย่างที่บอกไปว่าเป็นการเปลี่ยนในรูปของ ordinal number ค่ะ ตอบข้อไหนดีคะ ตอบข้อที่ 4 ค่ะจำไว้นะคะ ordinal number นะคะ จะต้องมี the นะคะนะดังนั้นเนี่ยข้อนี้จะได้ว่า the office is on the 10th floor นะคะค่ะในส่วนของข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 เขาเนี่ยจะเป็นการเขียนวันที่นะคะ ซึ่งการเขียนวันที่เนี่ยมันก็จะบอกในคลิปถัดไปนะคะ ว่าจะเขียนว่าไง แต่อันนี้ให้เราโฟกัสที่ลำดับที่ก่อน Which one is correct นะคะ ในที่นี้นะคะ เมื่อเป็นวันที่เนี่ย เราก็จะต้องใช้ ordinal number ค่ะนะคะ ordinal numbers นะคะ เรามาดูกัน ordinal number ค่ะ จะอยู่ตรงนี้ ที่เราเห็นของทุกข้อเลยนะคะจำไว้นะ ordinal number จะต้องมี the นำหน้านะคะมาดูข้อที่ 1 ค่ะ Mook's birthday is on the 12th of January นะคะ ข้อ 2 ค่ะ Mani's birthday is on 12th of January ข้อ 3 ค่ะ Pooh birthday is on the 9th of January และข้อ 4 Pat's birthday is on 13th of January นะคะ มาดูกันว่าอันไหนผิด อย่างที่บอกไปค่ะว่า ordinal number เนี่ยจะต้องลงท้ายด้วย th เสมอถูกไหมคะ ดังนั้นข้อไหนไม่มี th บ้าง นั่นก็คือข้อ 2 ข้อ 2 จึงผิดไปเลยตัดทิ้งไปเลยนะคะอ่ะทุกข้อมี th ไหม ข้อไหนอีก ข้อที่ 3 ค่ะ nine ก็ไม่มี th นะคะ ก็ตัดทิ้งไปเหลือข้อ 1 กับข้อ 4 นะคะ ซึ่งข้อ 4 ไม่มี the ค่ะ ต้องมี the ใช่ไหมข้อ 4 จึงตัดทิ้งค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ 1 นั่นเองค่ะ จะได้ว่า Mook's birthday is on the 12th of January นะคะ ก็คือวันเกิดของมุกเนี่ย เกิดวันที่ 12 นะคะ เดือนมกราคมนั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อ 4 นะคะ เขาจะให้ชื่อมานะคะ มานี โรส เพชร รานี แล้วก็แทนนะคะ มีเด็กกี่คน 1 2 3 4 5 คนนะคะ แล้วคำถามก็ถามว่า who is third in the line นะคะ third ในที่นี้นะคะ แปลว่าลำดับที่ 3 นะคะ ลำดับที่ 3 นะ เราจะใช้ third นะคะ จะไม่ได้ใช้ three แล้วเติม th นะ ไม่ใช่นะคะ เราใช้ว่า third ถูกต้องนะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะ ใครอยู่ลำดับที่ 3 คะ ระหว่างข้อที่ 1 โรส ข้อที่ 2 เพชร ข้อที่ 3 แทน และข้อที่ 4 มานีค่ะ อ้าว ง่ายๆมากเลย ตอบพร้อมกันค่ะ ข้อ 2 นั่นเองนะคะ เพชรนั่นเอง เพราะว่าเพชรอยู่ลำดับที่ 3 ค่ะ ค่ะ มาดูถึงข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 เนี่ย เป็นบทสนทนาระหว่างนาย A กับนาย B นะคะ ซึ่ง A เขาถามว่า how many oranges in a kilo นะคะ how many เนี่ย เป็นการถามจำนวนนะคะ มันเป็นการถามจำนวน ดังนั้นเวลาเราตอบเราก็ต้องตอบเป็นจำนวนที่เรานับออกมาได้ ไม่ใช่ตอบเป็นลำดับที่ ซึ่งในที่นี้นะคะ เขาถามส้มค่ะ เขาถามว่าใน 1 กิโลเนี่ยมีส้มกี่ผลนะคะ ดังนั้นเราจะต้องนับนับนับนะ เขาจึงจะใช้ cardinal number นะคะ cardinal number นะในข้อนี้นะคะ อ้าวมา ดังนั้นค่ะ เขาบอกว่า B ก็ตอบว่า blank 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 orange นะคะ ก็คือตอบเป็นจำนวนมา ดังนั้นคือข้อไหนนะ เป็น ordinal number ข้อ 1 ค่ะ the six นะคะ the six เนี่ยไม่ใช่ ordinal number เพราะอะไรเติม th ด้านหลังนะคะ ดังนั้นก็จึงไม่ตอบข้อนี้ ข้อที่ 2 six ข้อที่ 3 six นะคะ หรือข้อที่ 4 no answer ค่ะอ้าวตอบพร้อมกันค่ะ ข้อไหนเป็น cardinal number คะ 1 2 3 ข้อ 2 นั่นเองค่ะนะ ดังนั้นจะได้ six orange นะคะ ก็คือมีส้ม 6 ผลใน 1 กิโลนะคะ
และนี่นะคะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนนะคะ ที่บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ดูคลิปติวฟรีแล้วนะคะ ก็อยากที่จะมาสมัครเรียนพิเศษกับเรานะคะ ตอนนี้เราขอเปิดรับเฉพาะช่องทางออนไลน์ก่อนนะคะ ที่หน้าร้านที่สถาบันตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะถ้ายังไงนะคะก็รบกวนนะคะน้องๆทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามข่าวสารทาง Channel YouTube หรือว่าทางเพจคลิปติวฟรีของแต่ละช่วงชั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นทางเพจบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์เพื่ออัปเดตข่าวสารนะคะว่าเราจะเปิดสอนอีกทีกันเมื่อไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นทางช่องทางการสอนออนไลน์นะคะ แบบตัวต่อตัวหรือเป็นแบบกลุ่มย่อย ตอนนี้เราเปิดแล้วค่ะ สามารถที่จะทักเข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะในคลาสเรียนค่ะ